ก็ในส่วนของการรู้จัก EIS ก็คือเบื้องต้นเรารู้จักจากการ search Google นี่แหละเอาอันดับแรกเลยนะก็คง search Google เพราะว่าเราก็หา supply ในแง่ของงานทางเราจะซื้อก็ช่วย search มาแล้วก็แนะนำมา อันดับแรกเลยคือในแง่ของคุณภาพของวัสดุ คือเรามีเอกสาร support ในเรื่องของ cert ต่างๆ เราร้องขออะไรทาง EIS ก็ support เราได้ แล้วก็น่าเชื่อถือในส่วนของคุณภาพของวัสดุเนี่ยหลังจากที่เอามาใช้งานเนี่ยอยู่ในเกรดที่เป็นมาตรฐาน อันดับแรกเลยเรื่องการบริการ 2 เรื่องการแนะนำสินค้า Product 3 ในเรื่องในส่วนของการขนส่ง การจัดส่ง supply ให้เรา support เราในเรื่องของการจัดส่งนะค่อนข้างดีรวดเร็วแล้วก็ตรงเวลา ถ้าในส่วนของสายงานที่ต้องใช้ Material เนี่ยผมก็คิดว่าทาง EIS น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะ เพราะว่า 1 คุณภาพได้ 2 Support ในเรื่องของการส่งของหรือว่าคำแนะนำค่อนข้างดี ในส่วนของ Product มันเป็นคำตอบให้กับลูกค้าอยู่แล้ว เท่าที่สัมผัสมานะครับ